ก็สวัสดีครับซุคน มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องข้อดีข้อเสียของรถคันนี้นะครับเนาะ Honda nx ห้าร้อย คันนี้ ก็ให้ว่าข้อดีข้อเสียบ่ก็บ่ได้ว่าข้อดีข้อเสียดอกครับ ก็คือว่าเอาเป็นว่าสิ่งที่ชอบกับสิ่งที่บ่ชอบประมาณนี้ เอ่อ แบบว่ามักกับบ่มักนี่นะ อ่า ก็สิเว้าเรื่องข้อบ่มักก่อนเนาะ หนึ่งก็คือว่า มันคันใหญ่ครับ คันใหญ่มาก คันใหญ่ หนัก หนัก เทอะทะ บ่คล่องตัวนะครับ มันคันใหญ่อีหลี มันหนัก ขึ้นขาตั้งคู่แต่ละเทื่อนี่ โอ๊ย ปวดเอวคะหม่องครับ หนักคัก แล้วก็เวลาเข็นเข้าเข็นออกจั่งซี้ มันอยาก ก็คือว่าเนาะ บิ๊กไบค์มันคันใหญ่ก็ มันก็ตามเหตุตามผลมันนั่นล่ะ ตอนนี้ผมก็ขี่มาได้ อืม เกือบสองพันกิโลแล้วครับ ประมาณพันเจ็ดร้อยกว่ากิโลแล้วครับ ไปเบิ่งเนาะ ก็ประมาณพันเจ็ดร้อยนิดนิดนี่แหละ ก็สิ่งที่บ่มักอีกต่อไปคือว่าขับบ่ทันไกลเดะครับ ขับประมาณ ประมาณสิบยี่สิบกิโลมันก็ มันก็ชามือแล้ว มันสะท้าน สะท้านคักนะ ขนาดขับประมาณร้อย ร้อยขึ้นก็มีอาการแล้วครับ เก้าสิบก็มีอาการ เริ่มมีอาการนิดนิดแล้วเก้าสิบนี่ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบนี่บ่ต้องพูดถึงเลย ชามือสะท้านมือแล้วแบบเฮ็ดให้มือ จั่งใดล่ะ เป็นข้างเดียวครับ เป็นเฉพาะข้างขวา ข้างซ้ายก็บ่ได้ บ่ได้เป็นหยัง แต่ว่ามันเป็นข้างขวาข้างเดียว แต่ก็แปลกอยู่เป็นหยังคือต้องเป็นแต่ข้างขวาหั้นนะ ข้อที่บ่มักอีกต่อไปเนาะ ก็คือว่ามัน มันเสียค่า service ค่อนข้างจะสูงมาก <laughs> มันก็คือว่าล่ะ หรือมันก็เป็นปกติของรถใหญ่ รถบิ๊กไบค์มันก็เป็นธรรมดาต้องเสียค่า service สูง ก็ผมก็ว่ามัน มันเสียสูงอีหลีอยู่ ไปเสียไอ้ค่า service พันโลทีแรกนะก็สองพันกว่าบาท ขนาดเกรดกลางกลางนะครับเนี่ย มันจะมีเกรดธรรมดาก็ประมาณพันหก เกรด อ่า เกรดอีกเกรดหนึ่ง เกรดกลางกลางนี่ก็ประมาณสองพันสอง ค่า ค่า service ค่าเปลี่ยนของเหลวกับเปลี่ยนกรองน้ำมัน แล้วก็เกรดนำเข้าสองพันหก ก็ถือว่าแพงมาก ก็เป็นตาน่าตกใจอยู่ เพราะว่าผมก็บ่เคยใช้บิ๊กไบค์มาจักเทื่อเนาะ ก็เพิ่ง เพิ่งรู้ว่ามัน มันเสียค่า service ขนาดนี้ ค่าเปลี่ยนของเหลวขนาดนี้ มันแพงขนาดนี้นะ แต่ถ้าแม่นเวฟเนาะมันก็สิประมาณร้อยหนึ่ง ร้อยนิดนิดจั่งซี้นะ ค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แต่อันนี้มันก็เปรียบเทียบกับเวฟบ่ได้เนาะ มันก็คน มันก็คนละ segment กัน คนละคลาสกันประมาณนี้ สิ่งที่บ่ชอบก็คือว่าปุ่มแตรครับ ปุ่มแตรมันปุ่มนิดนิดตรงนี้เห็นบ่เนี่ย เล็กกะติ๊ดเดียว มันเฮ็ดให้ ไอ้ กดยากครับ เวลาสิบีบแตรแต่ละเทื่อนี่มัน มันต้องได้ละสายตาจากถนนมา มาเหลียวเบิ่งปุ่มแตร แล้วเรา แล้วเราจั่งกดได้นะ คันซั้นเรา เราสิกดบ่ถูกครับ มันสิไปกดถูกปุ่มอื่น ปุ่มไฟหลอกไฟเลี้ยวไปจั่งซั้น เวลาเราละสายตาจากถนนน่ะ มันจะเฮ็ดให้เกิดอันตราย มันก็เลยเป็นข้อที่บ่มักอีก ออกแบบมาน้อยโพด แตรกะติ๊ดเดียว ว่ามันส่ำเม็ดบักแตงโมเอาโลด น้อยน้อย ก็ใช้มาพันกว่ากิโล พันเจ็ดร้อยกว่ากิโลแล้วก็ยัง ก็ยังบ่ทันชินครับกับปุ่มแตรนี่ เวลา มันต้องชำเลืองมาเบิ่งตลอดนะ ละสายตาจากถนนมาเบิ่งตลอด ก็ยังบ่ทันชินอยู่ครับ อ่า แล้วก็สิ่งที่บ่มักอีกต่อไปก็คือ โช้ค โช้คหลังมัน อ่า ค่อนข้างจะกระเด้งกระดอน มันเด้งเด้งดึงดึงดังดังนี่ <laughs> มันบ่สมูท มันบ่นุ่ม เวลาตกหลุมก็สิเฮ็ดให้เด้งแหน่ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับ เออ แล้วก็มาฟังเรื่องที่ผมมัก ผมมักอย่างเดียวคือหยังในรถคันนี้ ก็คือว่า ผมมักทรงมัน ทรวดทรง ผมว่ามันเท่ดี <laughs> ผมว่ามันเท่ มันจั่งใดล่ะ เออ แล้วก็ราคามันก็พอจับต้องได้นำจั่งซี้นะ ประมาณนี้ จั่งใดล่ะ มันสมาร์ต มันขี่แล้ว เออ คนมองจั่งซี้นะ ประมาณนี้ คนมองมันก็ธรรมดา เพราะว่าบ้านผมนี่มันมีรถผมอยู่คันเดียว มันก็จะ มันก็เป็นธรรมดาที่คนต้องมองอะนะ แต่มันก็รู้สึกว่า เออ มันรู้สึกว่ามันเท่ประมาณนี้ ผู้ใดขับก็เท่จั่งซี้นะ แม่นผมเห็นคนอื่นขับอยู่ท้องถนนนี่ผมก็ต้องเหลียวเบิ่งเดะ เพราะว่า เออ เพราะว่ามันเท่ มันเบิ่งแล้วมันดูดีนะ หรือมันเป็นความมักส่วนตัวประมาณนี้นำ ก็มีเงิน มีเงินซื่อซื่อนี่ก็ ก็ซื้อบ่ได้ครับ ถ้าบ่บ้าอีหลี <laughs> บ้าเท่านั้นจั่งค่อยซื้อได้นะ ไอ้ ผมสำหรับผมนี่เทิงบ้าเทิงบ่มีเงิน <laughs> ก็เลยเป็นหนี้อีกต่อไป หาหนี้ใส่เจ้าของซื่อซื่อ ก็เป็นหนี้ต่อไปประมาณสี่ปี ผ่อนสี่ปีครับคันนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับ สิ่งที่ผมมักกับสิ่งที่ผมบ่มักซื่อซื่อว่า แบบว่าเว้าให้ฟังซื่อซื่อ มันเกิดจากประสบการณ์ที่ผมใช้มานะ ไอ้ความคิดของผมซื่อซื่อ บ่รู้ว่าคนอื่นเขาเจ้าสิคิดจั่งใดก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าอันนี้มันเป็นความคิดของผม ผมใช้งานเอง รถผมเองจั่งซี้นะ ก็สิประมาณนี้ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย